เดี๋ยวยายแมวต้มน้ำขิงนะคะ นี่น้ำตาลแดงน้ำตาลอ้อยนะคะ ตัวเองนะคะยายแมวใส่ไปตัวเอง เดี๋ยวยายแมวจะปั้น ข้าวบัวลอยนะคะบัวลอยข้าวเหนียว
อ๋อ ทำเด็กฉันกินนะ ขอบคุณ ไม่อยู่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 
ระหว่างที่ยายแมว ต้มน้ำขิงเดี๋ยวยายแมวจะไปปั้นข้าวเหนียวนะคะ เดือดแล้วนะคะเดี๋ยวยายแมวจะเคี่ยวไว้สักพัก น้ำตาลอ้อยนะคะ โรยแดงนะคะหอม
อันนี้มันเป็นส่วนกาย
เดี๋ยวยายแมวจะลวก บัวลอยเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
เลยเป็นดัก
นี่ยายแมวต้มน้ำนะคะเดี๋ยวเดือดยายแมวลวกบัวลอยยายแมวปั้นเสร็จแล้ว
เอ้ย
ลอยแล้วนะคะเดี๋ยวยายแมวจะตักนอกน้ำมาก่อน
What?
อ่าเสร็จแล้วนะคะบัวลอยน้ำขิงจ้า โอ้ยหอมน้ำตาลแดงนะคะ แป๊ดร้อนตึงใจ ใครจะกินบัวลอยน้ำขิงก็มานะคะ ยายแมวปั้นไม่มากนะคะผมกินคนเดียว โอ้ยบัวลอยน้ำขิงนะคะ ฝนตกอีกแล้วนะคะ บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงแล้ว น้ำตาลแดงนะคะ อืม อร่อยนะคะ